ไม่ได้ขยันขนาดนั้น เพียงแต่ว่าที่เราออกมาไลฟ์สดทุกวันทำทุกวันนะครับ มันคือการฝึกสองสิ่งที่ผมอยากฝึกตัวเองก็คือ ฝึกการตื่นเช้า เพราะการตื่นเช้าเขาบอกว่าการตื่นเช้ามันช่วยให้เราสดชื่น ตอนเช้าเนี่ยมันมีแสงวิตามินซีวิตาอะไรของมันไม่รู้อะถ้าเราได้ออกไปสัมผัส เราจะรู้สึกสดชื่น บางคนบอกว่าตอนเช้าโอ้โหตื่นยากมากเลย คุณลองตื่นขึ้นมาดูก่อน จะรู้สึกว่าจริงๆแล้วการตื่นเช้าก็ไม่ได้ยาก แล้วการตื่นเช้าทำให้คุณได้เข้านอนเร็วด้วยครับ การเข้านอนเร็วก็ทำให้คุณสุขภาพดีไหมดี สุขภาพดีก็คือสามทุ่มต้องเข้านอนแล้วอะเนาะ มันคือการฝึกนิสัยให้เป็นวินัย นิสัยคือเราตื่นเช้าเนี่ยคือนิสัย ตื่นเช้าทุกวันเลย วินัยคือเนี่ยเรามาทำไลฟ์สดทุกวัน คือวินัยของเรา นิสัยบวกวินัย ยิ่งขยันก็ยิ่งรวยขึ้นนะครับ เขาบอกว่าถ้าเราขยันถูกที่ถูกเวลา ใช่ไหม เราก็จะประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนอื่น แค่นั้นเองเนาะ